สวัสดีครับ มิตรรักนักสะสมผู้นิยมพระเครื่องของเก่าของหายากครับ วันนี้ผมมีตัวอย่างของพระสมเด็จเนื้อหาวัดระฆังนะครับ คือเราจะไม่เฉพาะเจาะจงไปว่าเป็นรุ่นไหนยังไง แต่สิ่งที่จะนำเสนอวันนี้คือการที่เราได้ศึกษาเนื้อหาของ พระสมเด็จหลังตาแผ่นดินหลวงปู่นาค สองสี่เก้าห้า แล้วนำมาเปรียบเทียบค้นหาเมื่อมีสูตรการสร้างแบบเดียวกัน เนื้อหาของพระก็จะเหมือนกัน เพียงแต่ ความเก่านั้นที่เกิดขึ้นเราจะต้องศึกษาต้องเทียบเคียงเรียนรู้อีกว่าความเก่าเป็นอย่างไร คุณดูลักษณะของการตัดขอบข้างนะครับเป็นลักษณะของพระตัดมือใช่ไหม ดังนั้นเมื่อเราเห็นแล้วเราก็สามารถที่จะอนุมานไว้ว่านี่คือ พระชุดที่สร้างจากวัดระฆัง โดยเนื้อหาของพระนั้นเป็นสูตรผง ของวัดระฆัง เพราะอะไร เพราะถ้าท่านเอาพระหลังตาแผ่นดินนะครับ พระสมเด็จหลังตาแผ่นดินมาดูเนื้อเทียบกันแล้ว ไม่แตกต่างกันครับ ไม่แตกต่าง หรือถ้าท่านมีพระหลวงปู่หิน ท่านก็เอามาเทียบดูนะครับ ว่าจะเป็นเช่นนี้หรือไม่ นี่แหละคือกรรมวิธีในการคัดแยกเนื้อพระโรงงานกับพระที่สร้างโดยสูตรของวัดระฆัง ศึกษายังไง เราก็จะได้รับความรู้แบบนั้น ใช่ไหมครับ นี่คือการศึกษาแบบง่ายและก็เข้าใจง่ายตามที่คนโบราณเรียนรู้กันมา ให้ดูเนื้อ เนื้อหาที่มีความเก่าท่านจะเห็นว่าคราบแคลไซต์ที่มันปรากฏขาวนั่นนะครับ คือการเปลี่ยนแปลง ถ้าเมื่อเอาไปขยายด้วยกล้อง พันเอ็กซ์ แล้ว เพื่อนๆจะเห็นลงไปอีกชัดเลยว่าเนื้อหาของพระสูตรวัดระฆังเมื่อขยาย พันเอ็กซ์ แล้วเป็นอย่างไรนะครับ สูตรของวัดระฆังจะต้องเป็นเนื้อแบบนี้เท่านั้น ถ้าเนื้อที่ไม่ใช่แบบนี้ เราก็คัดเขี่ยออกได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จริงๆ เล่นพระสมเด็จไม่ยากนะครับ เพียงแต่ เล่นให้อยู่บนพื้นฐานของการศึกษาที่เข้าใจง่ายอธิบายได้ถ้าใครมาบอกว่าเก๊เก๊เก๊คุณก็ให้เขาอธิบายถึงสูตรการสร้างพระสมเด็จวัดระฆังเนื้อของพระสมเด็จวัดระฆังเป็นลักษณะอย่างไรเอาพระองค์ไหนเป็นพระตั้งต้นเป็นพระองค์ครูที่จะพิสูจน์เนื้อ อย่าไปยึดติดกับพิมพ์ทรงนะครับเพราะว่าพระสมเด็จที่สมเด็จพระจารย์โตท่านสร้างหลวงปู่คำได้จดบันทึกไว้ว่ามีถึงหนึ่งร้อยหกสิบสี่พิมพ์แต่พระองค์นี้ดูง่ายดูสบายตานี่แหละคือลักษณะของพระแท้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ถ้าชอบกดไลค์ เป็นกำลังใจ นะครับอย่าลืมนะครับท่านที่ต้องการกล้องพันเอ็กซ์ติดต่อมาได้นะครับราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทบวกค่าจัดส่งเคอรี่ห้าสิบ บาทหมายเลข ศูนย์ แปด หก ห้า หก สาม เก้า หก ห้า เก้า นิรันดร์วรรณสุขขอบคุณครับ